รถมิตซูปาเจโร่เครื่อง 3.2 คันนี้ยกระบบ ตู้หลังใช้ของเดิม พัดลม blower ตู้หลังใช้ของเดิม กรองแอร์ใช้ของเดิมนะคะ รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
รถมิตซูปาเจโร่แจ้งซ่อมอาการ แอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับแอร์ไม่เย็น อุณหภูมิรอบๆรถตอนนี้อยู่ที่ 33 องศา ในรถทำความเย็นได้ 15 องศา ตอนนี้อยู่ที่ 16 นะครับ ความร้อนระบบแอร์อยู่ที่ 275ลองเร่งเครื่องนะครับ แอร์ตัดนะครับ พร้อมทำงาน ความเย็นอยู่ที่ 16 องศานะครับ ความเย็นไม่ลงนะครับ แอร์ตัดพอครับ เร่งเครื่องแอร์ตัดนะครับ เราเร่งความเย็นไว้ที่ 25 นะฮะ เดี๋ยวลองปรับ เย็นจัดเลยนะครับ เปิดออโต้ก็ได้นะฮะ ปิดแอร์ครับ ดูว่าพัดลมหยุดเปิดแอร์ครับ ตอนนี้ปรับความเย็นไว้เย็นจัดนะ ลองเร่งเครื่องครับ เร่งเครื่องนะครับ ความเย็นลงมาที่ 11 องศา ค่าความร้อนอยู่ที่ 225 นะครับ เบาครับ เร่งเครื่องความเย็นลงมาที่ 11 องศานะครับ ความร้อนอยู่ 225 เดินเบาตอนนี้ความร้อนขึ้นมาที่ 250 พอเดินเบานี่ความร้อนเริ่มขึ้นมา 250 พัดลมทำงานนะครับ ตอน 250 นี้พัดลมก็ทำงาน รถเปลี่ยนแผงแอร์มา เปลี่ยน dryer มานะครับ เปลี่ยนสวิตช์ pressure มา ปล่อยเดินเบานะครับ ความเย็นขึ้นมาที่ 13.9 ความร้อนอยู่ที่ 260 เดินเบากำลังอัดคอมไม่ค่อยดีนะฮะ ความเย็นจะบวกขึ้นมาเรื่อยๆนะจะอุ่นขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อกี้เดินเบาก่อนเร่งเครื่องอยู่ที่ประมาณ16นะ 16 องศา เร่งเครื่องลงมาที่ 12 ตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ พัดลมระบายความร้อนเต็มที่นะฮะ ฟรีปั๊มก็ทำงานเต็มที่เร่งเครื่องก็ลดได้อยู่ ตู้หลัง แอร์เย็นอยู่ที่ 15 องศานะครับ อุณหภูมิรอบรถตอนนี้ก็ 34 ตอนนี้แรงลมนะครับ เปิดสุดนะฮะ อยู่ที่ 21 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เปิดสุด รถใช้งานไปแล้วนะครับ 210042 หรือ 210,042 กิโลเมตร ลมได้ 21 ความเย็นจากช่องลมตอนนี้ออกมาที่ 17 องศานะครับ เปิดฝากระโปรงนะครับ ความร้อนอยู่ที่ 260 เดินเบาอยู่ที่ 16 องศา
ช่างจัดการถอดตู้หลังนะคะ รถมิตซูปาเจโร่ สภาพตู้หลังนะคะ หยักใยเต็มเลยนะคะ ตัวตู้หลังนะคะ ไม่เคยรื้อออกมานะคะ สภาพแบบนี้นะคะ ไม่ รื้อตรวจเช็ค เดี๋ยวให้ช่างจัดการแกะเปลือกตู้แอร์ออกนะคะ เดี๋ยวดูสภาพตู้แอร์ด้านในค่ะ
ยกมา อันนี้คือสภาพนะการออกแบบ
นี่ก็จะเป็นส่วนของตู้หน้านะคะ ช่างถอดออกมา การออกแบบตะแกรงนะคะ ช่องลมภายนอกนะคะ นี่คือสภาพตู้แอร์หน้านะคะ ก็จะเห็นสภาพตู้แอร์นะคะ มีเศษฝุ่นเศษดินนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมีคราบ เลอะๆนะคะ
ยกระบบแอร์ใหม่เนี่ย
คันนี้ก็มีการเปลี่ยนกรองแอร์มาแล้วเรียบร้อยค่ะ
โอ้นี่ผมเปลี่ยนคอมเปลี่ยนตู้เปลี่ยนแอร์เปลี่ยนอย่างพี่ใหม่หมดเลย ผมรู้สึกว่าผมหมดนะครับ คอม
ในส่วนของด้านหน้านะคะแผงแอร์นะคะมีการเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยค่ะ
แท้นะครับคอมแท้ สายพาน กี่เส้นว่าไป
พร้อมกับตัวไดเออร์
สายน้ำยาออกคอมสายน้ำยาเข้าคอม เติมไฟวาล์วตู้แอร์ตู้แอร์มอเตอร์ตู้แอร์
ตัวคอมแอร์นะคะ
สวิตช์
ก็มีการเปลี่ยนตัวชุดคัดแอร์มาเรียบร้อย
มันซาวกว่าปีแล้วเนี่ยผมใหม่เขาแค่นี้นะแต่ในข่าวอ่ะบางจังหวัด 50 องศาแล้วก็
สภาพตู้แอร์หลังนะคะ ช่างจัดการถอดเปลือกตู้ออก
เนี่ย ถ้าต่างจังหวัดเขาฮ้อนกว่าเขานะ ฉะนั้น ถ้าเขาทำแบบดีนะ
สภาพตู้แอร์นะคะมีแต่เศษฝุ่นเศษดินนะคะเกาะหนักแน่น
เขาปล่อยออกไปนี่เรียบร้อยเลย มาได้ ของพี่สภาพรถมันค่อนข้างมือ เอา มันต้องมาติดเรื่องที่เหลือมันเป็นการรับประกันแต่ถ้าพี่มาเปลี่ยนกำยางนะ
ในส่วนของเปลือกตู้แอร์หน้าและตู้แอร์หลังนะคะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดเศษฝุ่นเศษดินออกให้ค่ะ
ช่างพี่ทำงานกันแล้ว
ล้างระบบนะคะ ชุดท่อน้ำยาแอร์ที่เดินไปตู้หลัง สภาพน้ำยาแอร์ที่ล้างออกมานะคะ ก็เคลียร์น้ำมันคอมเก่าทิ้งนะคะ ก็เดี๋ยวช่างจัดการล้างจนใสสะอาดค่ะทั้งสองเส้น
ตะกี้เขาบอกได้ถ่ายรูปส่งรูปที่ไหนอ่ะ
เซตอะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถมิตซูปาเจโร่เครื่อง 3.2 คันนี้ค่ะ คอมแอร์ใหม่ มาตรฐานที่ติดรถจากโรงงานมา อันนี้คือคอมแอร์เก่าที่เปลี่ยนชุดคลัตช์มาแล้ว โบลเวอร์ใหม่ของมิตซูแท้ ของที่เปลี่ยนมาเป็นของ D-Max ทางร้านจัดอะไหล่แท้มาตรฐานตามสเปค อันนี้คือแผงแอร์ที่เปลี่ยนมา ทางร้านจัดแผงแอร์ใหม่ ไดเออร์ใหม่ พร้อมสวิตช์ pressure ใหม่ ตู้แอร์เก่า ตัว Expansion Valve หน้าเก่า ซึ่งเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ตู้แอร์ใหม่ Expansion Valve ตู้หน้าใหม่ Expansion Valve ตู้หลังใหม่ เซ็นเซอร์ตู้หน้าเก่า เซ็นเซอร์ตู้หน้าใหม่ ใช้อะไหล่มาตรฐานของมิตซูค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอริงใหม่ให้ทุกข้อต่อ ตัวลูกยางโอริงที่เปลี่ยนรับประกันกรณีรั่วซึมให้นาน 1 ปี ตัวกรองแอร์ใช้ของเดิมของลูกค้า กรองแอร์ก็จัดการเขียนเลขไมล์และวันที่เปลี่ยนค่ะ อะไหล่ใหม่ต่างๆให้ จัดเป็นชุดอะไหล่มาตรฐาน ลงให้รถมิตซูปาเจโร่เครื่อง 3.2 คันนี้ค่ะ ช่างจัดการนะคะ ติดตะแกรงลมภายนอกเข้าในรถให้เรียบร้อยค่ะ ที่ร้านก็จะติดเป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ ก็จะยังสามารถใช้ลมวนภายนอกได้เหมือนเดิมค่ะ ติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เล็กๆนะคะ หล่นเข้าในรถ ก็ของเก่าของลูกค้านะคะ ก็จะมาแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ จัดการติดให้ใหม่ให้เรียบร้อยให้สวยงามค่ะ ล้างความสะอาดเปลือกตู้แอร์เสร็จนะคะ จัดการเปลี่ยนเกณฑ์ฟองน้ำให้ใหม่ ก็จะมีร่องรอยของหนูกัดนะคะ ก็จัดการตรวจเช็คให้เรียบร้อย ตัวลิ้นลมด้านในนะคะ ก็ปิดแน่นเปลี่ยนประเกนฟองน้ำใหม่ให้ทั้งหมดค่ะ ด้านนี้ก็เปลี่ยนประเกนฟองน้ำใหม่ให้ ประเกนฟองน้ำด้านหลังนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนตัวลูกปืนลูกลอกตั้งสายพานให้ใหม่ นี่จะเป็นตัวเก่า นี่จะเป็นตัวใหม่ค่ะ ชุดสายน้ำยาแอร์รถมิตซูปาเจโร่ จะเป็นชุดสายของท่อนหน้านะคะ ก็จะมีตัวสายกลางและสายใหญ่ ด้านบนจะเป็นของเก่า ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นของใหม่นะคะ คันนี้มีเปลี่ยนตัวชุดสายของด้านหน้า ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานลงให้ลูกค้าค่ะ คันนี้ มีเติมน้ำมันฟรีปั๊มให้ด้วยนะคะ ช่างจัดการเติม ฟรีปั๊มค่ะ ช่างจัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้ค่ะ ถอดแผงแอร์ออกมานะคะ ก็จะเจอด้านหน้าของแผงหม้อน้ำ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ อุดตัน พัดลมเป่าแผงหน้าของรถมิตซูปาเจโร่นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าของลูกค้า นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ของลูกค้า ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานตรงตามสเปคค่ะ เดี๋ยวให้ช่างประกอบลงรถค่ะ รถมิตซูปาเจโร่เครื่อง 3.2 เสร็จเรียบร้อยค่ะ คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์ น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่น เสียงการทำงานนะคะของคอมแอร์ ค่าการทำงานนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่ยกระบบล้างระบบ ชุดสายน้ำยาแอร์ตู้หลังนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ก็ คอมแอร์ตัดค่ะ คอมแอร์ทำงาน อากาศวันนี้นะคะ ตอนเย็นอยู่ที่ 18:54 น.นะคะ อยู่ที่ 34 องศา รู้สึกเหมือน 38 องศา ภายในรถเย็นได้อยู่ที่ 9 องศา ค่าด้านโลอยู่ที่ 20 5 อยู่ที่ 200 อุณหภูมิภายในรถลงมาได้ที่ 8 คอมแอร์ตัด อุณหภูมิรอบๆหน้าห้องเครื่องนะคะ อยู่ที่ 39 คอมแอร์ทำงาน คันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะมีเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนนะคะ หรือว่าแผงแอร์พร้อมตัว dryer ให้ 1 ลูกสวิตช์ pressure และพัดลมเป่าแผงให้อีก 1 ตัวค่ะ มีเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ให้ 1 ลูกตัวคอมแอร์ก็เลือกใช้คอมแอร์มาตรฐานนะคะของแท้ พร้อมกับเปลี่ยนตัวลูกปืนลูกรอกตั้งสายพานให้ 1 ตลับ และถอดพัดลมนะคะ มาเติมฟรีปั๊มให้ค่ะ ชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ก็เปลี่ยนให้ 2 เส้นจากแผงนะคะ มาที่คอมและคอมไปที่ตู้แอร์ค่ะ ตัวสายใหญ่นะคะ ก็จะเปลี่ยนมาถึงตรงนี้นะคะ ข้อต่อก็จะอยู่ตรงนี้ พร้อมกับเปลี่ยนลูกยาง O-ring นะคะ ข้อต่อของระบบแอร์ให้ใหม่ทั้งหมด ความเย็นของตู้หลังนะคะ ได้อยู่ที่ 11 องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 34 ค่ะ ในส่วนของในรถนะคะ ด้านหน้าก็จะมีถอดเปลี่ยนตู้แอร์ เปลี่ยนตัว Expansion Valve ตู้หน้า เปลี่ยนหาง thermo ของตู้หน้า พร้อมกับตัวพัดลม blower ของตู้หน้าค่ะ ตัวกรองแอร์ใช้ของเดิมของลูกค้า ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่สูตร speed พัดลมอยู่ที่ประมาณ 2 อุณหภูมิตู้หน้าได้อยู่ที่ 8 องศา อุณหภูมิตู้หลังได้อยู่ที่ 10 องศาค่ะ รถผ่านการใช้งาน 210042 หรือ 210,042 กิโลเมตรค่ะ ในส่วนของตู้หลังนะคะ มีถอดตู้หลังออกมาล้างความสะอาดภายในนะคะ ล้างความสะอาดภายนอก เปลี่ยนตัว expansion valve ตู้หลังให้ ตู้หลังนะคะ ก็จะใช้ตัวพัดลม blower เดิม ตัวตู้เดิมนะคะ แล้วก็มีล้างระบบ ภายในชุดสายน้ำยาแอร์มาตู้หลังค่ะ ตู้หลังนะคะ ก็จะปรับ speed พัดลมนะคะ อยู่ที่ประมาณ2นะคะ อุณหภูมิที่ได้ออกมาอยู่ที่ 8 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารอยู่ที่ 29 องศา ช่างจัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบค่ะ ด้าน low นะคะ และด้าน high ค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ด้านหน้าให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมานะคะ ก็จะมีแต่เศษฝุ่นเศษดินค่ะ ยังไม่จบนะคะของรถมิตซูปาเจโร่เครื่อง 3.2 ก็จะมีเปลี่ยนตัว resistance ให้ลูกค้าอีก1ตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นของเก่าของลูกค้า ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบออโต้ ก็ของใหม่ที่เราเลือกใช้นะคะ ก็เลือกใช้อะไรจากศูนย์มิตซูค่ะ ก็จะเป็นของแท้ ตรงรุ่นตรงตามสเปค นี่นะคะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าค่ะ